สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะอากาศดีดีค่ะ อากาศดีแดดก็กำลังน่ะเริ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นอากาศครึ้มๆมันคือฝนน่ะลงก็สดชื่นไปอีกแบบเลยค่ะ มา กาแฟค่ะกาแฟเพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะโอ้หอมขนาดกาแฟกันเมื่อวานนี้เอ้ยพันมากินข้าวนำค่ะพันเลยเอ็ดต้มไก่ต้มไก่บ้านเนี่ยค่ะแซ่บแซ่บเอ้ยก็ซดไปซะสองถ้วยบักใหญ่ค่ะ <laughs> แซ่บเลยค่ะ อาหาร น้ำซุปหอมชื่นใจมีแฮงขนาด กินแล้วก็คุยกันเมื่อวานก็เป็นฟ้าฮ้องเลยทางนั้นเอ้ยฟ้าฮ้องคือลมมาค่ะ ลมมาต้นยางนี่ก็พัดเนาะค่ะเนาะลมแฮงเลยค่ะ แต่ว่าบ่ลงค่ะ ฝนบ่ลงเม็ด ไปลงหม้องอื่นซะเอ้ยเพิ่นอยากให้เพิ่นตกแฮงๆบ่ตกค่ะ ไปเปิดเบิ่งกรมอุตุเบิ่งราดาร์เพิ่นเหี่ยหมดอันที่ว่าฝนน่ะลงไปหม้องอื่นมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆอีกแล้วค่ะเนี่ยถ้าลงก็ดีมันจั่งอันชุ่มชื่นเพราะบ่ได้มันเป็นอากาศแห้งแล้งเนาะค่ะเนาะเพราะมันหน้าร้อนก็อย่างว่าล่ะค่ะเนาะฟ้าฝนก็แล้วแต่เพิ่นน่ะไปลงหม้องเหลอว่างั้นเถอะปะค่ำมาลงทางนี้ก็ขี้ฝุ่นขี้ดินอันแต่มันก็ได้น้ำฝนเนาะค่ะเนาะมันก็ได้บ่มีฝุ่นหลายอะว่า <coughs> บรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เสียงนกร้องเพลงเนาะค่ะเนาะ เสียงพี่ไก่มีหมดค่ะ อันใดก็ได้ เว้าไปเว้ามาก็กาแฟหมดถ้วยจนได้ค่ะ <laughs> อะ หมดถ้วยแล้วก็ เอยก็ เอย Tukata Phafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มา เข้ามาเบิ่งมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ตื่นแล้ว บางคนก็ยังบ่ตื่นก็บ่ว่ากันนะคะ ก็ตามอันความที่เราชอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอยก็ตื่นแล้วค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้าอยู่ ตื่นเช้าออกมาเบิ่งอันเบอร์ไม้ค่ะ เบอร์ไม้อันเขียวๆก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์ของแต่ละคนว่างั้นนะปะ ก็ทุกบ้านมีความสุขเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ได้ มื้อใหม่วันใหม่ก็สดชื่นกับสิ่งที่ตัวเองอยาก อยากจะทำแล้วก็ชอบทำเนาะค่ะเนาะ เอยก็มีแต่ว่าคำว่าขอบคุณแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ